เอาเลยนะครับก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนะครับที่กับผมนาย Rivth ยี่สิบแปด นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหมครับที่มีชื่อว่า MC-SunnyCraft นะครับผมเห็นไหมเทปะละเทปะถ่ายรูปแบบถ่ายรูปไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมโอเคแป๊บนึงนะโอเคนะท่านผู้ชมครับแล้วก็กลับมาถึงที่เซิร์ฟเวอร์ MC-SunnyCraft เหมือนเดิมเนี่ยผมอันนี้ก็คือวิธีการเปลี่ยน skin ครับทับ เอส ซี อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูอ่าทับไม่ใช่ไม่ใช่ เอส ซี โดยบ้าเอ้ยทับ skin set ครับ skin set นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อที่เราอยากเป็นครับเช่นริว แต่เอาเอาเปลี่ยนเอาเป็นไงเปลี่ยนได้เลยครับผมแล้วก็วิธีการเคลียร์เคลียร์อย่างไรครับทับ skin ครับแล้วก็เคลียร์ ง่ายกันเองกลับมาดิ กลับมาแล้วแปลงร่างแปลงร่างสิเพื่อนเอา ไปแปลงร่างเป็นตัวกูวะ what the fuck กลายเป็นตัวอะไรโง่ๆเลยนี่ครับก็ช่างมันเถิดนะฮะโอเคผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเราจะไปต่อดีวะเอาไปเล่นดิเราเริ่มเล่นเลยนี่ครับพิมพ์ เอส ซี เพื่อเลือกเซิร์ฟเวอร์พิมพ์ SunnyCraft เพื่อเลือกเซิร์ฟเวอร์อ๋อจะพิมพ์ เอส ซี หรือว่า SunnyCraft ก็ได้นะผมพิมพ์ เอส ซี ด้วยกันง่ายดีนี่ครับผมเซิร์ฟเวอร์แรกที่เราจะเข้าไปก็คือ Survivor ครับผม นะฮะเออลืมบอกไปนะอันนี้เซิร์ฟเวอร์ Minecraft หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็คือแบบ หนึ่งจุดแปด ขึ้นนั่นแหละนะฮะโอเคเข้ามานี่กูก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยโอ้โหคนนี้ยังพอใช้ได้นะฮะ โอเคครับเสียงผมก็จะคัดจมูกหน่อยนะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่สบายเลยรองเท้าตำนานซันนี่อะไรวะเนี่ย MC-SunnyCraft .net Flame Farmart อ๋อมีปืนด้วยใช่ไหมไอ้ยะเทอยู่นี่ครับกล่องสุ่มของแร่คลิกขวาเพื่อเปิดกล่องสุ่มนะครับนี่ นะครับกล่องสุ่มปีก อันนี้นะบวกธนูธนูบวกร้อยอ่ะของบวกร้อยต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้ของพวกบวกห้าสิบ new item ก็คือของที่มาใหม่นะครับผมตรงนี้เติมเงินคลิกขวาอันนี้น่าจะเติมได้เลยนะเป็น web shop อ๋อใช่เลยครับผมอันนี้คือยศ วี ไอ พี นะครับเก้าสิบทูสามสิบวันหนึ่งร้อยห้าสิบทูถาวรก็ถือว่าถูกอยู่นะ S member นี่ห้าสิบทูถาวรนะครับ สองร้อยทูสามร้อยเก้าสิบทูสามร้อยอะไรก็ว่ากันไปก็มาดูกันตรงนี้ได้นะครับนี่ก็คือเป็นบอร์ดเติมเงินทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็คือกฎของเซิร์ฟเวอร์เราจะมาอ่านกันเลยแล้วกันห้ามโหมดเซิร์ฟอื่นในเซิร์ฟเห็นแบนเตะอะไรประมาณนี้ก็มาอ่านกันเองขี้เกียจอ่านจริง นี่ครับผมกฎก็มาดูกันเองผมผมแนะนำให้อ่านนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณแบบว่าไปทำผิดกฎหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณเจอคนทำผิดกฎเงี้ยคุณสามารถมาค้านได้นะครับว่าเออมึงทำงี้ได้ไงวะสัตว์ตบแม่งเลยอะไรประมาณนี้ก็สามารถค้านกันได้นะครับผมแบบแอดมินทำผิดกฎเนี่ยสามารถแจ้งแบบแอดมินคนที่ใหญ่กว่าก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแอดมินคนที่ใหญ่กว่าทำผิดนี้กูก็ไม่รู้แล้วตัวใครตัวมันนะครับ โอเค coming soon นะครับก็คือรอการอัปเดตก็ได้เนาะน่าจะแปลอย่างนั้นแหละนะครับเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่ารอการอัปเดตจากแอดมินนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกอ่าร้านขายของร้านรับซื้อของต่างๆมากมายชุดโซ่ขายชุดโซ่ขายชุดอะไรตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างได้ด้วยนะฮะโอเคขึ้นได้ก็ต้องลงได้ดิบ้าเอ้ย เอ ดี เก้าสี่ เอ็ม ที เอช ดี ได้อะไรมั่งอุ้ยได้แหละอุ้ยได้เงินสองร้อยอู้หาเงินได้ด้วยโอ้ my god หาเงินได้ด้วยสุดยอดเลยนะครับโอเคใช้ได้นะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยปีกเป็ดโหดเป็ดโหยักษ์เอาไม่ใช่นะครับอันนี้เลยว่า skin set ดูแลเรียบร้อยนะครับผม อ่าเดี๋ยว skin set skin set อยู่เดือนยี่สิบแปด อืมอ่ากลับมา skin ผมอ่าใช้ได้ใช้ได้เท่อยู่ได้อยู่ดีครับอันนี้คืออ่าเป็นลิงก์ลิงก์ลิงก์ของแฟนบงแฟนเพจอะไรประมาณนี้แฟนเพจครับผมนะครับ กลุ่ม WebShop นะครับแล้วก็ Garena ทอ ทอ เนี่ยครับผมอันนี้แหละวะเนี่ย หักภาษี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นเป็นตลาดโลกนะครับ Market Kick อ่าปีกแห่งเทพซันนี่อ๋อสามารถมาลงขายของกันได้นะครับผมก็สำหรับคนที่ซื้อของแล้วมันจะมาอยู่อย่างนี้นะเวลาซื้อของเสร็จนะครับผมเช่นกูมีเงินเท่าไหร่ขอดูก่อนนะฮะ มีทั้งหมดแปดร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองหาซื้อของถูกๆดูแล้วกันนะครับซึ่งมันจะมีป่าวะ ของถูกๆนี่มีไหมเนี่ยอะไรสักแบบบาทหนึ่งสิบบาทมีไหม เออมีแต่หมื่นหนึ่งโถยบ้าเอ้ยหนึ่งร้อยบาทเช่นเดี๋ยวผมจะลองซื้อ potato ให้ดูแล้วกันนะครับนี่ คลิกสองทีเพื่อซื้อนะครับแล้วก็จะเข้าเมลตรงนี้นะครับผมเปิดดิโถยบ้าเอ้ยโอเคได้แล้วครับผม นี่ ต้องกดนี่ป่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจอ๋อได้แล้วครับผมได้แล้วนะฮะโอเคผมต่อไปอุ้ย skin Iron Man นะครับพิมพ์ล็อบบี้เพื่อกลับได้นะครับกลับไปล็อบบี้เราอันนี้คือวิธีการซ่อมของครับสองร้อยนี่คือแบบว่าที่เราถือไว้ในมือถ้าเกิด repair all นี่คือทั้งตัวเลยผมแนะนำนะครับว่าเวลาเราใช้ของเสร็จใช่ไหมมันจะพังใช่ป่ะ เอฟ สี่ สาม เจ เอส ไอ หก ห้า เย้แต่พิมพ์ช้าอยู่นะครับเอาพิมพ์ผิดด้วย เอฟ สี่ สาม เจ เอส เอส ไอ หก เอส สี่ ห้าตัวบ้าเลยสิบสองวิ โอ้น้ำมูกไหลเนี่ยผมโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอ่า repair ทั้งตัวผมแนะนำไม่ใช้ repair ทั้งตัวนะครับคุ้มกว่าคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ supply supply นี่ก็คือถังขยะนะครับอันนี้เป็น quest เริ่มต้นนะครับ วงเล็บ Q นี่ก็คือ quest นะครับนี่สามารถนำบัตรออนไลน์มาแลกอ่าบัตรออนไลน์กับเพชรมาแลกจะได้ protect สิบคูณสิบเนี่ยเช่นรับตรงนี้ นะครับ เพชรนี่ก็ได้ห้าอันสามารถมาแลกได้รางวัลหนึ่งชั่วโมงคลิกมันนี่ห้าร้อยจริงๆตอบคำถามนี้ยังได้เยอะกว่าเลยนะครับนี่เอาหมวกเหล็กมาของฟรีนี่ชอบจริงๆเซิร์ฟเวอร์ไหนมีของฟรีนี่ชอบจริงๆเลยนะครับมีมีธนูด้วยอ่ะ นี่มีดาบด้วยสุดยอดไอ้ดาบมันก็ต้องมีทุกเซิร์ฟเวอร์ป่ะวะโถยบ้าเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอาอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็โดมาเรื่อยๆโดมาเฮ้ยขนมปังขนมปังโอเคเรียบร้อยใช้ได้นะครับผมอันนี้จะเป็นอ่าที่ enchant แบบว่าใช้ lapis แบบแจก lapis ฟรีด้วยนะฮะนี่ตรงนี้ รับ อี เอ็กซ์ พี ฟรีได้ครับผมได้เท่าไหร่วะ โอ้โหหนึ่งพันโอ้คุ้มเลยเดี๋ยวเราขอถอดชุดก่อนได้ไหมได้จะไป enchant เรา enchant ให้เรียบร้อยนะครับได้อะไรบ้าง ขอเอาแร่ๆแร่ๆ protection เอ้ยมันมีบอกนี่หว่า ใช่ป่ะหรือเปล่าวะ มีบอกไหมเนี่ย เอา enchant แล้วตัวไอ้บ้าเอ้ย enchant แล้วอ๋อเฮ้ยยังยังมันยังพอโอเคนะยังพอดีอยู่เนี่ยแบบไม่เหมือนพวกกากๆนะครับผม อืม looting damage หก enchant ด้วยเอาเท flame ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้ flame ก็ไม่เป็นไรผมเราเอาเท่าที่เรามีพอนะครับโอเคผมวันนี้เป็นแจกอาราพิษฟรีก็ดูแลเรียบร้อยอันนี้ก็คือแจกไปตกปลาไว้ตกปงตกปลากันตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้อะไรวะ ขึ้นไปข้างบนโอเคเดี๋ยวจะลองขึ้นไปข้างบนดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะอะไรวะศูนย์ H เอามันพิมพ์มาแล้วโทย C S F S B S B นี่รู้สึกชื่อคุ้นๆจังเลยนะครับโอเคข้างบนมีอะไรวะเดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อนนะฮะอืม อืม ซึ่งมันขึ้นได้มากเลยดิ ขึ้นก็ไม่ได้ตัวไอ้บ้าเอ้ยเอาได้เฉยเลยเฉยเลยเรื่องไงต่อไป ไปไหนต่อไม่ได้แล้วนะครับก็ช่างมันเถอะนะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับขึ้นมาให้กูขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ ไอ้บ้าเอ้ยนะครับช่างมันนะฮะโอเคผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆ spawn ให้ทั่วๆก่อนแล้วกันเฮ้ยอันนั้นมันคืออะไรวะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะว่าทางนั้นมันคืออะไรนะครับ รออัปเดตไม่รู้ว่าผมผมไม่รู้นะว่าแอดมินเขาจะทำเป็นอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งมาด้วยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ก็พอใช้ได้นะสวยอยู่นะครับเฮ้ย ธงเป็ดมันเท่ว่ะท่านผู้ชมครับนี่แม่งใส่เป็นอย่างนี้เลย เอาแอดมินนี่ว่าโถถ่ายรูปแชะเลยนะครับอันนี้อ๋อนี่แบบอันนี้บอร์ดแจกของฟรีนะครับผมโอเคนะครับ โหน้ำมูกกูนี่จะพร้อมจะทะลักออกมาตลอดเวลานะครับฉายาคนจนสามหมื่นสามหมื่นเลยเหรอคนจนนี่โอ้โหรวยกว่ากูเยอะนะครับพออยู่พอกินนะครับคนรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีครับอำนาจมืดนะครับแล้วก็มหาเซียนเทพเทพทรัพย์นะครับแล้วก็เชื่อเทพ ร่างอมตะว่ะ เท่เลยนะครับเป็นฉายาที่เฟี้ยวมากๆนะครับอัปเดต home zone นะครับพื้นที่ส่วนตัวนี่ก็คือตารางอัปเดต อัปเดตอะไรวะ ระบบปืนในเซิร์ฟหาได้จากจากการทำ quest หรือเติมเงินผ่าน WebShop ของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ประมาณนี้ เอฟ ดี ศูนย์ เค ห้า สี่ จี เอส แอล อู้ชนะ Y ชนะ Y ชนะ Y โอเคผม P remove อันนี้คือวิธีการใช้ home zone หรือว่าใช่ป่ะถูกแล้วนะนี่ก็คือวิธีการใช้ home zone หรือว่าคำสั่ง home zone นั่นเองนะฮะ อ่าตอนนี้เป็นอะไรวะเป็น warp สร้างบ้านอ๋อนี่คือ warp ไปสร้างบ้านที่ต่างๆนะครับแล้วก็ warp โลกนรกตี monster เดี๋ยวผมขอ set home ไว้ตรงนี้ด้วยกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาท่านผู้ชมมาอยู่ตรงนี้กัน อันนี้คืออ่า plugin ที่เขาอัปเดตมาใหม่ก็คือระบบการแต่งงานนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆเซิร์ฟเวอร์นี่น่าจะมีอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับผมอ่านี่อ๋อเราดูไปแล้วนี่หว่าใช่ไหมวะยังยังยัง quest ชายหน้าเหลือง มึงหน้าเหลืองนี่เป็นหน้าฟักทองแล้วตัวไอ้บ้าเอ้ยนะครับอันนี้อะไรวะฝาแฝดดำ ดำเอสโซตัวเปิด quest อะไรสักอย่างนี่ครับตัวไปเมือง quest อ๋อมีเมือง quest ด้วยล่ะเอ้ยใช้ได้ใช้ได้อันนี้อะไรวะฝาแฝดขาวอืม อันนี้ไม่ไม่มีอะไรแล้วไม่น่าจะมีอะไรไว้ตกแต่งเฉยๆนะครับ เป็นบ้านเหมือนโดนแบบโดนอะไรชนสักอย่างแบบขับรถพุ่งมาชนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ไปไหนวะ อ๋อนี่เราไปดูแล้วนี่หว่านะครับโอเคผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอ่ะเอ้ย นี่คำสั่งคำสั่งทีมเว้ยก็คือวิธีการสร้างทีมนั่นเองครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอสร้างทีมก่อนแล้วกันจีนส์ เอาสร้างไม่ได้ล่ะต้องรออีกสามวิในการพิมพ์ด้วยนะครับโอเคเราจะไป warp กันเลยนะครับ warp แรกที่เราจะไปก็คือเมือง quest เมือง quest เรามาเมือง quest แล้วเย่เมือง quest มีอะไรบ้างอ๋อจะมีให้ทำ quest ต่างๆนะครับนี่สุ่มเลยวะ อัญเชิญเกาะน้องเขียวมีเกาะน้องเขียวด้วยแหละอืม บัตรอัญเชิญเกาะอ๋อคือเอาบัตรนำบัตรอัญเชิญเกาะเนี่ยมามาแลก บัตรอ่าเกาะ ไอ้กล่องกล่องกล่องอะไรน้องเขียวน้องเขียวเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยเห็นไหมพิธีอัญเชิญเกาะนะครับบัตรบัตรอัญเชิญน้องเขียว <laughs> พิธีอัญเชิญหมวกโอ้โหมีอัญชงอัญเชิญหมวกด้วยนะครับผมซึ่ง quest นี้ก็แอดมินเขาอัปเดตเรื่อยๆนะฮะอาจจะมีโลกเมืองนู้นเมืองนี้เข้ามาใหม่นะครับผมก็คือหลักๆก็จะมีอันนี้ก่อนนะครับไปอ๋อนี่คือรออัปเดตใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็นี่ คือท่านผู้ชมเนี่ยเล่นให้หมดก่อนทำ quest หมดนี่ผมกราบตีเลยจริงๆเนี่ยครับผมอืมโอเคผมผมจะทับ home กลับบ้านนะฮะกลับบ้านเราครับกลับบ้านเรา รักเลยอยู่ home zone warp ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับห้าสิบ point ก็คือเติมเงินป่าวะอันนี้ไม่ได้ใจแล้วจะไป พี วี พี แล้วกันนะครับเข้ามาแล้ว อ่าประกาศ พี วี พี ได้ไหม พี วี พี เหงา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 ต้องบอกกันด้วยว่าเราเหงานะครับอืมโดดลงไปเลย อืมเอาอยู่ดีๆก็วูบเฉยเลยคู่วูบเฉยเลยโอ้ my god โอ้โหกูติดไฟยามาโลกนี้เลยล่ะ แม่งเผลอไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปใหม่ไม่เป็นไรเว้ยนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีคนสิงสถิตอยู่นะครับแล้วก็ไม่กลัวเว้ยนะครับ โอเคมาดิเมื่อกี้ใครทำกูกูพร้อมไฟแล้วนะเว้ยกูบอกให้นะครับอยู่ไหนวะ ใครทำกูครับเฮ้ยมันเจอแล้วมันเจอแล้วอยู่นั่นปะวะใช่ปะวะ น่าจะใช่เลยถ้าเกิดใช่นี่ขอฟันหน้าทีหนึ่งได้ไหมฮะ เอาไม่ใช่มันเป็นยายแมงมุมเว้ย อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โอ้โอ้ my god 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 เอ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยเอ้ยจะเฮ้ยอาจจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะเฮ้ยอาจจะเฮ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำหันไปยิง diamond เลยครับ diamond diamond เหรอฮะ เอาแบบเอา ไปยิงเขาตายเฉยเลยโอ้โหมันแรงจุงเนี่ยเกาะเขาแรงจัดเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจะกลับไปดูนี่อ๋อนี่คือกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับโอเค ครับผมกลับมาแล้วเราจะไปดูโลกตี monster กันนะครับโลกนรกก็คงรู้ดีแล้วว่ามันเป็นมันเป็นยังไงเนี่ยก็ ไปดูกันเอาเองแล้วกันโอ้โหมืดจังเลยนะครับผมนี่คือผมเปิดแสงสว่างสุดๆแล้วนะนี่ครับผมโอเคเดี๋ยวขอฆ่าก่อนแล้วกัน monster เหรอ monster สองทีนี้รู้สึกว่าจะตายหรือเปล่าโอ้โหมันอึดอยู่อ๋อให้เงินด้วยนะครับโอเคผมท่านผู้ชมครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจะไปอ่าล็อบบี้แล้วกันนะ ล็อบบี้ go to lobby yeah quick join นะโอเคเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นอะไรวะ Hello Credit Map นี่เขาให้เครดิตคนสร้างไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับ Survivor สองนี่ปิดอยู่นะครับ Block Hunt ปิดอยู่ Bed War เปิดอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีคนหรือเปล่านะครับขอให้มีไอ้ยามีคนด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูนะครับอันไหนที่แบบคนน้อยๆแล้วมันรออยู่บ้างวะ อ่านี่หกคนเอามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอเลือกทีมก่อนนะฮะ สามารถเอาเลสก็ได้นะครับผมผมอาจจะเล่นให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยไม่ไม่น่าจะหมดนะครับโอเคเราจะมาตัดเป็นช่วงๆไปแล้วกันนะครับโอเคเจอกันครับ เอาเลยครับแล้วก็เข้าโลกมาแล้วนะครับโลกของ Bed War นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับว่า Bed War นี่คือมินิเกมอะไรแล้วก็เล่นยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะรู้กันแล้วนะครับผมซึ่งการเล่น Bed War นี่ครับก็คือมันเป็นสงครามเตียงนอนครับผมสิ่งที่เราต้องปกป้องก็คือไอ้เตียงนอนบ้าๆเตียงนี้เว้ยนะครับแล้วเราก็ไม่สามารถทำลายมันได้นะครับผม you can destroy your โอ ดับเบิลยู เอ็น เนี่ยอ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> กูโง่อีกแล้วครับผมก็คืออ่ามันไม่สามารถจะทุบทำลายได้นะครับยกเว้นเราจะไปทำลายทีมอื่นได้นะครับวิธีการจะชนะเกมนี้ชนะอย่างไรนะครับก็คือเราต้องเนี่ยมันจะมีเงิน drop ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็นำมาแลกกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้เลยนะฮะ มาแลกบงแลกบล็อกนะครับแล้วก็จะต่อไปตรงกลางนะครับแล้วก็ อ่าต่อไปยังเกาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อทำลายเตียงของเกาะไอ้ของทีมทีมนั้นนะครับผมแล้วก็เมื่อเราทำลายทีมไอ้เตียงเขาเสร็จใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับแล้วก็จะต้องจัดการอ่าไอ้ทีมนั้นอ่ะจัดการให้หมดทุกคนนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำไม่ได้ทำลายเตียงเขาเนี่ยนะครับเราก็ต้องฆ่าเขาให้หมดเว้ยฆ่าให้แม่งตายหลายๆรอบนะครับผมเราจึงจะเป็นผู้ชนะได้นะครับเป็น the winner อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคผมผมอาจจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูได้ไม่หมดนะครับแต่ผมขออ่าขอตัดก่อนแล้วกันนี่จะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอแลกของก่อนแล้วกันเนาะเห็นไหมเขาต่อไปแล้วนะครับผมซึ่งตรงกลางเนี่ยมันมีอะไรดีครับผมมันก็จะมีแบบพวกเพชรพวกทองที่มันสามารถนำมาแลกของได้ดีๆแบบอุ๊ยเงินจะ drop เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับโอเคตัดก่อนแล้วกันเจอกันครับ นี่เนี่ยเห็นไหมผมแลกของมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมผมแลกชุดมาแล้วนะครับวิธีการแลกชุดแลกอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมขอแลกดาบไปดูเลยกันนะฮะเอาดูแล้วก็จะกดเข้ามาดูนะครับว่าตรงไหนมันเขียนว่าอะไรบ้างเช่นอย่างนี้แปดบรอนซ์เนี่ยก็ดูครับนี่คือบรอนซ์ใช่ไหมเรามีเกินแปดแล้วก็เอามาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ถ้าจะหาดาบเจ็ด iron โอเคได้นะครับพอดีเลยแล้วก็อาหารนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเดี๋ยวเราเอาเนื้อหมูมาเยอะๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเอามาเยอะๆนะครับแต่ว่าเราเราต้องระวังการที่เราต้องตายด้วยนะครับแล้วก็บล็อกเนี่ยเอามาให้เยอะพอสมควรนะครับ อ่าอันนี้ด้วยกันหนึ่งบรอนซ์นะครับ เฮ้ยมันต่อมันไปสู้แล้วอ๋อต่อถึงนู่นเลยเหรอวะโอ้ใช้ได้ใช้ได้นะครับโอเคผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ครับเนี่ย นี่ครับใช้ไว้ขุดนะฮะแบบว่าเราจะไปพร้อมไฟกับคนอื่นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปไฟกันนะครับ อืมนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าตรงกลางเนี่ยมีคนยึดอะไรไปหรือยังนะครับถ้าเกิดไม่มีก็เป็นตาของเราเลยนะฮะ เข้ามาดูครับตรงนี้ก็จะมีทองมีอะไร drop นี่เห็นไหม มีทองมีทอง drop อะไรมากมายนะครับผมเฮ้ยมันไฟกันแล้วว่ะเอาเรื่องครับเดี๋ยวเราจะไปฆ่ามันครับผมอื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 มมาสิมาสิมาสิเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอา you were kicked for fight speed เอาตีเร็วเกินไปก็โดนเด้งออกนะครับท่านท่านผู้ชมครับผมแนะนำให้ตีช้าๆนะไปท่านคุณจะโดนแบบผมครับคือมันเหมือนกันกันโปรครับอะไรประมาณนี้นะครับโอเคตัดก่อนแล้วกันโอ้ my god ตีไว้ก็ผิดเออนะครับเวลาการเล่นอ่ะเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะครับผมแนะนำให้ตีช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับอย่างผมถ้าเกิดรีบไปก็เออเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์อ่าเบสวอลนะครับผมก็ผมว่ามันดีนะมันดีไหมก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าบางคนเนี่ยมันเจอโปรมันมันก็ขี้เกียจเล่นแล้วครับนะฮะโอเคผมต่อไปก็คือ Creative นะครับนี่มีคนเล่นอยู่พอสมควร เซิร์ฟเวอร์นี้ดูเหมือนเล็กๆนะแต่ว่าคนมันไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็ยังพอมีคนอยู่บ้างนะครับ Creative วิธีการเล่นนะเล่นยังไงเนี่ยก็คือคุณจะสร้างอะไรในนี้ก็ได้เว้ยนะครับผมจะเล่นกับพงกับเพื่อนหรืออะไรก็ได้เนี่ยจะสร้างหาอะไรก็ได้คุณจะวางลาวงลาวาเล่นหรืออะไรก็ได้อะเดี๋ยวดูนะ คุณจะวางลาวาอ้าววางไม่ได้ล่ะ คุณจะสร้างหาเหวอะไรก็ได้ตรงนี้ครับคุณจะวางอะไรก็ได้ของคุณเนี่ยฮะ วางจู่อะไรของคุณก็ไม่รู้ <laughs> เพื่ออะไรเอ้ยวางน้ำได้เหรอ เฮ้ยวางน้ำได้เย่นะคุณจะวางน้ำหรือคุณจะวางอะไรก็เรื่องของคุณได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะกากมีคำว่ากากด้วยนะครับกูไม่อยากจะว่าตอนแรกจะเอาชื่อแบบ Rivth ยี่สิบแปดไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนด่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้เราคนชอบมั่วๆก็ได้นะครับผมโอเค ล็อบบี้ ล็อบบี้แล้วเนี่ยโอเค go to lobby นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ครีเอทีฟก็จะเป็นเซิร์ฟมั่วๆซั่วๆนะครับสำหรับคนที่แบบชอบสร้างอะไรไปทั่วๆนะครับหรือว่าอยากเกรียนคนก็ไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ครีเอทีฟกันได้นะครับโอเคผมจะไป kit battle กันเลยนะฮะ kit battle มาดิ เอ้ย ไม่ไปวะตัดก่อนนะฮะ ออกมาแล้วนี่หว่าโถกำลังจะตัดเลยนะครับอันนี้เลยวะ ดูรายละเอียดที่นี่คลิก coin นะครับก็คือมันจะมี delay การทำนู่นทำนี่บ้างนะครับเหมือนเราเกิดใต้น้ำเลยว่ะนะครับ coin คือเหรียญที่ไว้ใช้สำหรับการซื้อ kit ก็คือแบบว่าเป็นเป็นอาชีพอะไรประมาณนั่นแหละนะครับหากผู้เล่นต้องการที่เพิ่ม coin แบบทันทีเติมเงินผ่านเว็บอะไรของเซิร์ฟแล้วซื้อ coin ได้เลยนะครับ WebShop ก็ประมาณนี้ตรงนี้เลย นะครับเวลาซื้อ coin หน้าป้ายนี้ coin แล้วซื้อ coin ในเว็บคืออะไรวะช่างมาเถอะนะครับ เค บี Join พี วี พี เลยครับ เข้ามาแล้วก็สามารถเลือกได้นะฮะก็คือมีแค่ My Kit พี วี พี แล้วมีแค่อ่ายศ พี วี พี อย่างเดียวว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปฆ่ามัน มึงอยู่กันเป็นทีมเหรอฮะอยู่กันเป็นทีมเหรออยู่เป็นทีมเหรอเอาบอเอาบอฮะเอาบอเอาบอในถามเอาบอฮะเอาบอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอวิ่งก่อนวิ่งก่อนนี่ตายตายตายอุ้ยอุ้ยติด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 มาดิมาดิมาสิมาสิมาสิเอาตายตายครับผมคือจริงๆมันเราก็อย่าตีเร็วนะเพราะว่าถ้าเกิดตีเร็วไปเมื่อไหร่เนี่ยคือเราต้องอาจจะจบได้นะครับ โอ้โหโอ้กอดโอ้กอดเอามาสิมาสิมาสิเฮ้ยรู้สึกว่าอันนี้มันน่ามันไม่น่าจะหลุดนะผมว่าอย่างนั้นนะครับ มาสิมาสิมาสิเอาวะเอาวะฮะเอาวะเอาวะเอาวะเอาตายเป็นไงล่ะริวเจที่แปดไม่ธรรมดาบอกเลยนะจ๊ะโอเคนะผมอุ้ยมันอยู่เนี่ยคิดคิด battle อย่างงี้อืดๆอย่างงี้ผมชอบนะครับหลบอุ้ยอุ้ยหลบไม่ได้หลบไม่ได้โอ้ my god โอ้ my god ธนูนี่คือเราต้องหลบเลยนะครับเพราะว่าธนูนี่มันเกรียนนะฮะหนึ่งสองสามสี่เออได้แล้วได้แล้วทีนี้ ไอ้ไอ้ตัวนี้ไอ้เป็นยศพีไอ้ยศ พี วี พี นี่คือโหดนะครับโอเคโอเคเราเป็นพวกกันแล้วนะครับตอนนี้นะฮะโอเค เอาเป็นพวกกันแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือลอยพวกนั้นลงมานะครับซึ่งมันก็ไม่กล้าลงแน่นอนนะครับ ต้องอ่า รอดักฆ่ามันนะครับ เอาบ่ เอาบ่ฮะเอาบ่ ไม่มีใครกล้าลงมาเลยล่ะโอ้ my god นะครับแต่ไม่ถึงนี่ว่านึกว่าจะแน่นึกว่าจะแน่จริงไม่มีใครแน่จริงไม่เป็นไรไม่มีใครแน่จริงเดี๋ยวจะเอาไอ้นี่แล้วกันนะครับ ไฟบาว ไฟบาวไอ้หนุ่มน้อย นี่แน่ ไฟบ้าไฟบ้าถามไฟบ้าฮะ เอาลงมาแล้วล่ะลงมาแล้วเหรอฮะลงมาแล้วเหรอลงมาแล้วเหรอฮะลงมาแล้วเหรออย่าอย่าแย่งอย่าแย่งคิวคิวแย่งเหรอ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 แย่งทำไมเออโอ้ my god โอ้ my god แย่งทำไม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 เฮ้ยเฮ้ยเอาวิ่งหนีละอ่ะวิ่งหนีละโธ่นึกว่าจะแน่นึกว่ามันนึกว่าจะแน่โถ่ที่แท้ก็หืม นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็แพ้เป็นเพิดบอกอ้าวชนะแล้วเป็นไงล่ะเรื่องที่ยี่แปดไม่ธรรมดาผมบอกแล้วนะครับผมนี่เป็นไงไม่จะคุยจริงๆนะครับผมคิด พี วี พี นี่โหดสุดแล้วนะครับผมอาชีพ พี วี พี นี่คืออึดนะ มีดาบเพชร damage แปดจุดสองห้า แล้วก็ชุดเกราะเหล็กอีกโอ้โหถือว่าโหดกว่าเซตอื่นๆนะครับผมว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็คือเซตอื่นมันก็จะเกรียนมีแบบเกรียนบางอย่างนี่มันไม่มีอะไรครับตีอย่างเดียวนะครับโอเคนะผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีแล้วไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีสวัสดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจบคลิปขอค่ายนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยนี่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 ตายมึงต้องตายมึงตายมึงตายเรียบร้อยโอเคผมสวัสดีครับโจโจเจอกันครับ